ปัญหาของการเดินทางคนเดียวของผู้หญิงไทยไปต่างแดน คือฉันอะอยากเป็นนักท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเนาะ คือถ้าเรามีเวลาเรามีหาประสบการณ์ชีวิต คือฉันมีความรู้สึกว่าการออกไปจากประเทศไทย ฉันโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น คือการอยู่ในเมืองไทยคือ safe zone ของเรา ไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็สามารถสื่อสารแล้วก็หาช่องทางในชีวิตได้ แต่ถ้าเราสมมติเราเอาตัวเองไปอยู่ที่อื่นอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเรียนรู้ตัวเองได้เร็วขึ้น คือเรียนรู้ที่ไทยก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากแบบกอให้มันเร็วขึ้นอ่ะประเทศโยนตัวเองไปที่ไหน แล้วเราจะโตมาก ทีนี้ฉันก็จะมาเล่าเรื่องที่เป็นปัญหา แล้วก็เป็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในการ ถ้าเราเป็นผู้หญิงอ่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงไทย จะต้องโดนเพ่งเล็งมาก ทั้งที่เราเป็นคนที่เราก็คิดว่าเราอ่ะก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะ เราก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะ คือฉันแค่อยากไปเที่ยวแล้วฉันก็กลับ แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าตม.จะมองว่าถ้าคุณเดินทางคุณแบบมีโอกาสที่คุณจะแบบเหมือนแบบคุณมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย คุณมาคนเดียวคุณมาทำไมประมาณเนี้ย คือจะโดนคำถามประมาณนี้ว่ามาคนเดียวมาทำไม ก็มาเที่ยวไง แล้วทำไมต้องมาคนเดียว อ้าว ก็ฉันคือเพื่อนฉันไม่ว่าง ไม่มีใครอยากจะมา แต่ฉันอยากมาที่นี่ ฉันก็เลยมาคนเดียว ซึ่งมันเป็นคำตอบที่ดูแบบก็ดูทั่วไป แต่ว่าพอถ้าเกิดไปอยู่ในคำตอบที่ดูแบบกำปั้นทุบดินมาก แล้วทีนี้ฉันก็ไปเจอเหมือนไปอ่านเจอหรือว่าเห็นหลายมากว่าแบบ คือฉันไม่รู้ว่าแบบคนไทยไปทำอะไรที่นู่นเยอะแยะมากมาย มันเป็นผลกระทบมาถึงเราตอนนี้แล้ว คือไม่ว่าคุณจะเดินทาง คือแบบกลายเป็นว่าผู้หญิงจะก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยกัน มีแบบบุคคลมากกว่าหนึ่งแบบบางทีเราเลือกไม่ได้เราอยากไปแต่เพื่อนไม่ว่างเงี้ย เราอยากไปจริงๆ เราก็แบบแค่อยากจะเดิน จริงอยู่ถ้าเราภาษาแข็งแรงหรืออะไรสักอย่างที่แบบภาษาแข็งแรงคุณก็บอกเขาไปสิ คือทุกคนเวลาติดต่อจะเก่งภาษาอังกฤษแค่ไหนตอบได้ทุกคำถาม แต่ถ้าเขาแบบส่งให้เขาเข้าอยู่ดี เท่าที่ฉันแบบเคยเจอ ฉันไม่เคยโดนส่งกลับ แต่ว่าฉันไปในที่แบบเขาว่าโหดๆก็มาเยอะ ยกเว้นเกาหลีฉันยังไม่เคยไป เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นการไปเสี่ยงอะคือเราจ่ายทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่ว่าสุดท้ายคือตม.ไม่ให้เข้า แล้วใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราจ่าย คืออย่างน้อยก็คือเราไม่น่าจะแคนเซิลที่พักได้แน่นอน ตั๋วเครื่องบินที่ยอมเสียว่าสิ่งวันลาทั้งหลายที่เราเตรียมชุดเตรียมพร้อมของอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยยังไม่กล้าไป ก็ยังอยากไปอยู่นะ เกาหลีก็ยังเป็นประเทศที่ฉันอยากไป แต่ก็คือต้องรอแบบคงรอจังหวะที่ดีกว่านี้ นั่นแหละ ฉันคิดว่าแบบการเดินทางคนเดียวเป็นเรื่องที่ คือสำหรับผู้หญิงทำไมมันยากจังวะ <laughs> ฉันมีความรู้สึกว่า อุ๊ย เดี๋ยวจะต้องมีคนมาเถียงแน่เลยว่า มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ จ้า <laughs> ก็ประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่แบบอยากจะท่องเที่ยว หัวข้อมาประมาณ ไปแล้ว บาย